ถ้าคุณถูกพ่อขาย ถูกล่วงละเมิด ถูกทอดทิ้งจากคนรัก แล้วก็ต้องดิ้นรนด้วยไสยศาสตร์เพื่อเอาชีวิตรอด คุณจะยังเชื่อในความรักอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปหนึ่งแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องไสยศาสตร์คนใจบาป โดยอาจารย์มิ้มเลขศาสตร์ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Shock สิบสาม นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังช่องของเราหรือฟังผ่านมาคลิปแรก ต้องบอกว่าเนื้อหาในคลิปของเราเป็นการพูดถึงประเด็นสำคัญนะครับ เป็นการสรุปประเด็นสำคัญมา จากเรื่องเล่านะครับ แน่นอนครับเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน ดังนั้นหากใครไม่ชอบในการ พูดถึงเนื้อหาหรือการสปอยคร่าวๆนะครับ ก็อยากให้แนะนำคลิปต้นฉบับฟังคลิปต้นฉบับก่อนแล้วกันท่านจะได้อรรถรสในการรับฟังคลิปเรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใคร ไม่ซีเรียสฟังคร่าวๆได้ก็ไปรับฟังกันก่อนเลยนะครับ โดยเรื่องราวคร่าวๆเรื่องนี้นะครับ เป็นการพูดถึงชีวิตของคุณแก้วที่เริ่มต้นจากครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรุนแรง พ่อขี้เมาทำร้ายแม่ แม่พยายามฆ่าตัวตายโดยพาลูกไปด้วย แต่ว่าพี่ชายอ่ะต้องฆ่าคนเพื่อปกป้องเธอ ก่อนถูกจับแล้วก็ส่งไปรักษาตัว เมื่อแม่เสียพ่อกลับขายเธอให้คนรู้จักเพื่อแลกเงิน เธอถูกส่งต่อไปอยู่กับญาติที่ก็ล่วงละเมิดเธออีก จนต้องหนีออกไปใช้ชีวิตเอง หวังจะเริ่มต้นใหม่กับความรัก แต่กลับท้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ถูกทอดทิ้งแล้วก็ต้องทำแท้งเถื่อนจากนั้นเธอจึงเริ่มถูกวิญญาณเด็กหลอกหลอน ด้วยความจนและความกลัว เธอก็หันไปพึ่งไสยศาสตร์ ตั้งแต่แป้งเสน่ห์ยันน้ำมันพราย จนถึงบูชาอีเป๋อเพื่อเรียกเงินและความรัก ชีวิตดีขึ้นแต่ก็เริ่มพังลงอีกเมื่อเธอเจ็บป่วย เห็นผี แล้วก็พบว่าตัวเองอ่ะเป็นมะเร็ง คุณแก้วสารภาพว่าเธอทำของใส่หลายคน รวมถึงภรรยาหลวงของเสี่ยที่เธอคบด้วย แล้วก็เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างทำของใส่กัน จนสุดท้ายฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายก็เจ็บป่วยทรุดโทรมลงเรื่อยๆ แม้จะพยายามทำบุญขออโหสิกรรม แต่เธอก็ยังไม่หลุดพ้นจากเงาในอดีตสักที ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ซึ่งอาจารย์มิ้ม เลขศาสตร์ครับได้ถ่ายทอดไว้น่าฟังเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ นั่นก็คือความน่าสนใจที่เรา ขมวดมาได้นะครับ จากการรับฟังนะครับ โดยความน่าสนใจอย่างแรกนั่นก็การเป็นการพูดถึง วัยเด็กที่แสนสาหัส และก็การถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชีวิตในวัยเด็กของคุณแก้วเริ่มต้นด้วยความยากลำบากในครอบครัวที่พ่อติดเหล้าแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับแม่และลูก แม่ของเธอพยายามฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกโดยวางยาในข้าวต้มข้าวต้มนะครับซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของแม่หลังจากนั้นคุณแก้วและพี่ชายก็ต้องอยู่กับพ่อที่ยิ่งทารุณกรรมมากกว่าเดิมสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือพ่อแท้ๆของเธอได้ขายเธอให้กับเพื่อนเพื่อให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศนอกจากนี้เธอยังถูกลวนลามโดยสามีของป้าแดงซึ่งเป็นผู้ที่เธอไปอาศัยอยู่ด้วยประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญที่หล่อหลอมตัวเธอและส่งผลออกมาต่อการตัดสินใจในภายหลังนะครับ ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการเผชิญกับการหลอกลวงและการหักหลังในความสัมพันธ์ คุณแก้วหลงรักกับครูหนุ่มที่ชื่อกอซึ่งเธอคิดว่าเป็นคนที่เธอจะฝากชีวิตได้ด้วยแต่แล้วก็พบว่ากอมีภรรยาและลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วการเปิดเผยนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกค้าในร้านเสริมสวยก็ทำให้เธออับอายและก็ต้องออกจากงานต่อมาแม้จะอยู่ในสถานะภรรยาน้อยกับเสี่ยแต่ความสัมพันธ์กับพี่ขวัญนั่นก็คือภรรยาหลวงของเสี่ยนั้นซึ่งภายนอกอ่ะดูเหมือนจะดีนะกลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเมื่อคุณแก้วเชื่อว่าพี่ขวัญได้ใช้ของต่ำหรือคุณไสยกับเธอ ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปนั่นก็พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางไสยศาสตร์เพื่อเอาตัวรอดและก็แก้แค้น จากสภาพชีวิตที่ต้องทำงานพิเศษนั่นก็คือเป็นการเป็นเด็กเอ็นนะครับซึ่งเงินอ่ะไม่พอใช้แน่นอนคุณแก้วก็หันไปพึ่งพาไสยศาสตร์เพื่อเสริมเสน่ห์ดึงดูดลูกค้ากระเป๋าหนักตามคำแนะนำของเพื่อนเธอเริ่มจากการบูชาแป้งมหาเสน่ห์ แล้วก็เมื่อเห็นผลก็จึงนำไปสู่การสักยันต์น้ำมันพรายการใช้ไสยศาสตร์นี้ไม่ได้หยุดแค่การเอาตัวรอดแต่ยังลุกลามไปถึงการแก้แค้นคนที่ทำร้ายเธอในอดีตไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อแท้ๆเพื่อนของพ่อและกอซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวังที่ผลักดันให้เธอก้าวข้ามขีดจำกัดทางศีลธรรมไป ไปความน่าสนใจข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและการถูกตามหลอน เรื่องราวของคุณแก้วเต็มไปด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติตั้งแต่การถูกตามหลอนโดยวิญญาณลูกชายที่เธอทำแท้งโดยมาปรากฏในความฝันรู้สึกเหมือนถูกเหยียบหน้าท้องและได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หลังจากที่เธอป่วยและก็ถูกเชื่อว่าโดนคุณไสยทำร้ายอาการยิ่งรุนแรงขึ้นเธอเห็นผีนางรำในความฝันที่พยายามทำร้ายเธอและก็เริ่มได้ยินเสียงหลอนต่างๆทั้งเสียงคนเสียงภาษาต่างประเทศและที่น่ากลัวก็คือการละเมอหรือลุกขึ้นมารำกลางดึกโดยไม่รู้ตัว ต่อมาเธอยังถูกตามหลอนโดยผีพี่ขวัญทั้งในความฝันที่น่าสยดสยองแล้วก็เห็นตามที่ต่างๆในชีวิตจริงรวมถึงผีพ่อของเธออีกด้วย ต่อไป ความน่าสนใจข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือการพูดถึงจุดจบที่เต็มไปด้วยผลกรรมและการต่อสู้กับความเจ็บป่วยและสิ่งลี้ลับ แม้ว่าชีวิตของคุณแก้วจะดูเหมือนจะสุขสบายขึ้นหลังได้อยู่กับเสี่ย และก็สามารถรักษาโรคมะเร็งระยะแรกให้หายได้ครั้งหนึ่ง แต่ผลจากการใช้ไสยศาสตร์และการแก้แค้นก็ดูเหมือนจะย้อนกลับมาหาเธอ เธอป่วยหนักลงอีกครั้งและก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งซ้ำ นอกจากอาการป่วยทางกายเธอยังต้องเผชิญกับการถูกหลอกหลอนอย่างต่อเนื่องจากวิญญาณของคนที่เธอเชื่อว่าทำร้ายเธอและคนที่เธอทำร้ายกับ เรื่องจบลงด้วยการที่เธอต้องอยู่กับความเจ็บป่วยและสิ่งลี้ลับที่วนเวียนอยู่รอบตัวแม้ว่าเสี่ยจะยังคงดูแลอยู่และยอมรับในตัวเธอแต่คุณแก้วเองก็ยอมรับว่าไม่รู้ว่าวงจรของเวรกรรมเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ก็เป็น ความน่าสนใจนะครับที่เราขมวดมาให้ ห้าข้อเต็มๆด้วยกันครับทีนี้เราจะมาพูดถึงแง่คิดสำคัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเรื่องนี้มีแง่คิดและความน่าสำคัญอย่างไรบ้าง โดยแง่คิดแรกครับนั่นก็คือเรื่องของบาดแผลจากวัยเด็กซึ่งมันเป็นการกำหนดทิศทางชีวิตอย่างรุนแรงเลย การถูกพ่อขายถูกล่วงละเมิดและถูกทอดทิ้งก็ทำให้คุณแก้วเติบโตมากับความเจ็บช้ำในอดีตประสบการณ์อันโหดร้ายเนี่ยก็ไม่เพียงทำลายวัยเด็กของเธอแต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวความไม่ไว้ใจและการดิ้นรนในทางมืดเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ต่อไปความน่าแง่คิดอย่างที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของไสยศาสตร์ อาจเป็นทางรอดชั่วคราวแต่ไม่ใช่ทางรอดที่แท้จริง เมื่อหมดหนทางคุณแก้วก็เลือกใช้ไสยศาสตร์เพื่อความอยู่รอดและการล้างแค้นสิ่งที่ดูเหมือนจะช่วยให้เธอเอาชนะกลับกลายเป็นดาบสองคมนำมาซึ่งพลังลึกลับที่ควบคุมไม่ได้และก็ปัญหาใหม่ที่ลึกกว่าเดิม ต่อไป แง่คิดอย่างที่สามนะครับก็คือการพูดถึงการใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายผู้อื่นผลสะท้อนนั้นนะมันมีอยู่จริงนะครับ การทำของใส่พ่อคนละล่วงคนล่วงละเมิดและแม้แต่คนรักอย่างพี่ขวัญ ดูเหมือนจะตามย้อนกลับมาทำร้ายคุณแก้วและทางกายไม่ว่าทางกายและทางใจวิญญาณที่เธอเชื่อว่าเคยทำร้ายกลับมาหลอกหลอนอาการเจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุและความทุกข์ในจิตใจก็ยืนยันว่าผลของการใช้ไสยศาสตร์มีราคาที่ต้องจ่ายเลยทีเดียว ต่อไปแง่คิดข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือวังวนแห่งการแก้แค้นก็ไม่เคยจบด้วยความสงบสักที ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพี่ขวัญที่ลงเอยด้วยการทำร้ายกันเองด้วยของไสยศาสตร์ก็เป็นภาพสะท้อนของวงจรอุบาทที่เกิดจากการไม่ให้อภัย แม้จะพยายามทำบุญขออโหสิกรรมความทุกข์ก็ยังไม่สิ้นสุดสักทีก็แสดงให้เห็นว่าความแค้นนะไม่ได้ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาแต่กลับเป็นการเพิ่มภาระให้จิตวิญญาณนั่นเอง ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของวัตถุและความสะดวกสบายไม่อาจเยียวยาความทุกข์ภายในใจได้ แม้คุณแก้วจะมีชีวิตหรูหราหลังมีเสี่ยอุปถัมภ์แต่ความสุขก็ยังไม่อาจแตะต้องได้ เธอยังคงถูกหลอกหลอนจากอดีต ความรู้สึกผิดและก็บาดแผลในใจตลอดมา ก็เป็นบทเรียนชัดเจนว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินหรือสิ่งของนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับการขยี้ประเด็นเรื่องไสยศาสตร์คนใจบาปโดยอาจารย์มิ้มเลขศาสตร์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ